สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้ผมจะมาล้างสนิมนะครับ ล้างสนิมเขียวนะครับนี่ นะครับ ล้างสนิมเขียวนะครับจะใช้น้ำยา นะครับ น้ำยาตัวนี้นะครับนะ นะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องเทน้ำยาลงไปก่อนนะครับ ประมาณนี้พอ ต้องระวังนะครับ อ่าใส่อีกนิดหนึ่ง นะครับนี่ อันนี้ผมล้างไปแล้วนะครับสายนี้สายนี้ผมล้างไปแล้วนะเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าจะออกไหมแบบไม่ต้องขัดนะครับ โอ้เสียงดังนะครับข้างนอกเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะครับ เสียง เสียงอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับต้องขออภัยนะครับ ไม่ต้องจุ่มนานนะครับ แค่พอประมาณนะครับก็ขึ้นเลยเห็นไหมครับ อันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับเนื้อทองทิพย์ซุปซาตินนะครับ นี่เห็นไหมครับ จากนั้นก็ใช้เช็ดชู่นะครับ เช็ดชู่หรือน้ำก็ได้นะครับน้ำ น้ำเปล่านะครับ <coughs> เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวปรับกล้องก่อน เห็นไหมครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาข้าง นะครับอันนี้ไม่ต้องขัดนะครับอันนี้ไม่ต้องขัด ก็นี่ครับ
เอา เฮียไหนเนาะ อ่า
ก็จะประมาณนี้นะครับ สาย
บ่เห็นนี่ดีฮะ เงินกูเฮียดียี่สิบบาทกูตกยังได้อยู่ผักเฮ็ดเป็นหน้ามึงเลย
นะครับนี่
เฮียแล้วเว้ยเฮียกูว่าเฮีย
นะ อันนี้วางไว้ก่อนนะครับวางไว้ก่อน
ไปดิมาสิ
มานี้ตัวนี้นะครับนี่เห็นไหม
ว้าย
<coughs> อาจจะมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะครับ คนก็ตื่นไปทำงานกันนะครับ ผมจะชุบชุบไปทั้งเส้นเลยครับ อันนี้ไม่ต้องขัดนะครับ ไม่ต้องขัด น้ำยาห้าวินะครับผม โอ้ย โอ้ยหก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  นี่เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ ใสกิ้งเลยเห็นไหม เห็นไหมครับ ใส ใส ใสเลยเนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นชุบเงินนะครับ อันนี้เป็นชุบเงิน นะครับ จริงๆต้องมีน้ำนะครับ ต้องมีน้ำล้างด้วยนะครับ ผมไม่ได้เอาน้ำเข้ามานะครับ ต้องมีน้ำนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเอาเช็ดชู่แป๊บหนึ่งนะครับ
จกแม่มันจะได้เงินยี่สิบ ตกเดียว
เอาเช็ดชู่เช็ดนะครับ จริงๆถ้ามีน้ำก็เอาน้ำล้างนะครับ น้ำล้างไปเลย นะครับ เห็นไหมครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับ สวยใสนะครับ ก็ต้องขอจบวิดีโอนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ